ครับ เพจจำหน่ายพันธุ์กล้วยสายพันธุ์ท่ายางผมอ๊อฟชายนาหรือ pairoj siripun เฟซบุ๊ก pairoj siripun อันนี้นอกล้วยหอมทองท่ายาง อันนี้ปลูกได้ประมาณยี่สิบกว่าวัน บางคนก็คิดว่า อ่ามีการเหี่ยวแห้งนึกว่ากล้วยตาย หนอที่ไปปลูก บางครั้งนอจะเป็นประเภทนี้ครับ คือลูกค้ายังไม่ต้องตกใจที่ไปปลูกนี่ครับ เนี่ยจะแตกแบบนี้ หรือเพราะนั้นเราก็ อ่านี่ครับ มีดตะขอเฉือนซ้ำซ้ำซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยนอการแตกเนี่ยขอชี้หน่อยอาจจะไม่ชัดอูหมดกัด นี่ครับอันนี้ยอดเดิม อันนี้ยอดที่จะแทงใหม่นี่ครับ บางครั้งนอก็แทงไปตามยอดที่เราปลูกก็มี บางครั้งก็ นี่ครับอันนี้แทงยอดตามที่เราปลูก บางครั้งก็ ต้นเหี่ยวตาย นอ แต่ เนี่ยสองนอเนี่ย เราต้องเลือก ไว้นอหนึ่งที่แตกข้าง แล้วก็เอาไว้หนึ่งหนึ่งต้น แล้วก็นั่นอดินจอบยงโคนใส่ปุ๋ย ก็มีคะไซส์ทุกขนาดการปลูกไม่จำเป็นว่าต้องนอใหญ่แล้วจะรอดไม่จำเป็นแบบเนี้ย นี่ครับยังไม่ต้องตกใจว่ากล้วยตาย เดี๋ยวก็มีการแทงยอดแทงข้าง แต่ถ้าสุดวิสัยจริงๆก็ อาจจะต้องอ่าหยอดภูดานหรืออัดส้มก็ได้มันเป็นธรรมดา ปลูกจำนวนมากมีโอกาส ก็ ก็มีโอกาสอะโอกาสที่ว่าจะเสียมั่งมันมีอยู่แล้วมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถ้าปลูกจำนวนมากก็มีซ่อมมั่งแต่รอเวลา แบบเน่าแบบเนี้ย เพราะนั้นก็จะมาแตก หน่อแบบนี้บางคนลูกค้าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ เนี่ย นี่ก็ต้นตายเหมือนกันแต่ก็รอเวลา คอยสูบน้ำให้สม่ำเสมอ อ่ะประเด็นอ่ะตัวอย่าง อ่ะหนอต้นนี้ไม่ไปตามยอดแล้ว แต่ก็ลองจะเฉือน ดูไส้ อันนี้ถ้าว่าเขาไม่แทงแต่นี่ก็มีโอกาสที่จะแทงยอดใหม่ แต่ต้องดูก่อนว่า หนอแทงข้างกันเนี่ยใครเร็วแรงสมบูรณ์กว่ากันถ้าอันนี้สมบูรณ์ฟาอัดปุ๋ย ก็เฉือนทำลายตรงนี้ทิ้ง ก็มีนอเล็กนอใหญ่ปกติ อันนี้แปลงนี่ตำบลบ้านในดงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี เนี่ยแบบเนี้ย ต้องใจเย็นกับเขาเพราะนั้นก็มีแทงข้าง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็มีแทงเนี่ย ผมรับประกันได้เลยเนี่ย แต่มดเยอะไปหน่อยเดี๋ยวค่อยเอายามาโรยเนี่ยเดี๋ยวมีแทง เดี๋ยวมีแทงยอดแน่ ไม่ต้องตกใจบางคนปลูกเน่าตายไอ้เรื่องเน่าตายก็มีโอกาส ได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากต้องรอเวลามันมีมีโอกาสแทงยอด ระบบน้ำให้สม่ำเสมอ นอก็เอามาจากแปลงนี้ แปลงนี้ก็ตัดเกือบจะหมดไร่ละ คือย้ายนอแบบระบบเคียงๆ โอกาสซ่อมก็ไม่เท่าไหร่แปลงนี้ปลูกประมาณเก้าร้อยห้าสิบนอ ประมาณ อาจจะซ่อมไม่เท่าไหร่ นี่ครับ สนใจพันธุ์กล้วยก็ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง หรือทักไลน์ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง pairoj siripun อันนี้คืออ่าปลูก ตัวอย่างให้ดูบางครั้งบางครั้งลูกค้าปลูกจำนวนมากอาจจะไม่เข้าใจ แต่เรื่องซ่อมเป็นเรื่องปกติต้องมีซ่อมด้วยเป็นเรื่องปกติ แต่คะแนนที่ผมให้ลูกค้าทุกคนไม่ต้องกลัวผมเพื่อเพื่อกันเสียไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับลูกค้าทุกคนที่ที่รับหนอจากผมไปอะ สนใจพันธุ์กล้วยก็ทักตามเบอร์โทรที่บอกไว้ที่หน้าเพจหน้า เฟซบุ๊ก หน้า YouTube สถานะผมเช็คได้ทุกช่องทางคือ Google Google Map YouTube เพจ กลุ่ม Facebook ได้หมด จี พี เอส ก็ได้ ได้ทุกทางทุกช่องทาง ของระบบ Google โอเคครับ สวัสดีครับ